Netflix The Witcher Season 4 ก็ได้กลับมาแล้วครับท่ามกลางดราม่าและก็เสียงวิจารณ์มากมาย หลักๆ ก็มาจาก 2 ประเด็นใหญ่ 1 คือการเปลี่ยนตัวนักแสดงแกรอลแห่งริเวีย แทนที่เฮนรี่คาวิล ซึ่งเป็นขวัญใจแฟนๆ ซีรีส์นี้มาอย่างยาวนานครับ เพราะพี่แกเป็นแฟนตัวยงของทั้งหนังสือและก็วิดีโอเกม การที่เฮนรี่จากไปเนี่ยก็เลยทำให้เกิดกระแสต่อต้านอย่างหนัก จนถึงขั้นที่แฟนๆจำนวนมากรู้สึกว่าซีรีส์ไม่ควรไปต่อถ้าเกิดไม่มีเขา และแน่นอนว่าเลียมเฮมสเวิร์ธที่มารับบทแกรอลคนใหม่ ก็ไม่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีนัก เพราะแฟนๆมองว่าการแสดงของเขายังขาดเสน่ห์ ขาดความลุ่มลึก หรือขาดจิตวิญญาณ แบบที่แกรอลของคาวิลเคยมี แต่ส่วนตัวแอดนิกแล้วเนี่ย พูดตามตรงนะครับ ต่อให้เฮนรี่คาวิลยังอยู่เนี่ยก็คงไม่ช่วยอะไรมากนัก ถ้าพวกทีมเขียนบทยังคงดัดแปลงเนื้อหาให้แตกต่างจากต้นฉบับ และพยายามสร้างโครงเรื่องเวอร์ชั่นของตัวเอง ที่เอาจริงๆก็ดูไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลเท่าไหร่ เหมือนที่เราเคยเห็นมาในซีซั่น2และซีซั่น3 แต่คำถามก็คือจริงๆแล้ว The Witcher Season 4เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็หลังจากที่ผมดูจบไปเมื่อสัปดาห์ก่อนครับ ในที่สุด ก็ต้องขอบอกว่าซีซั่นนี้เนี่ย พอใช้ได้ครับ ก็คือไม่แย่เท่าซีซั่นก่อนๆ แต่ก็ไม่ได้ดีนะ จนถึงขั้นล้างความเอียงวะของโปรเจกต์นี้ ให้แฟนๆ ส่วนใหญ่ต้องกลับมาดู พอดูได้ละครับเพลินๆนะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วทีมเขียนบทก็พยายามนำโครงเรื่องหลักจากหนังสือมาดัดแปลง แบบซื่อตรงพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อหาหลักของนิยายเล่ม Baptism of Fire และในช่วงท้ายซีซั่นเนี่ยก็มีการสอดแทรกเนื้อหาบางส่วนจากเล่มถัดไป คือ The Tower of the Swallow เข้ามาด้วย ในคลิปนี้เราจะเป็นกึ่งรีวิวซีซั่น4 และพูดถึงตัวละครที่เจ๋งที่สุดของซีซั่นนี้ กับ Leo Bonhart ชายผู้มีทรงผมและหนวดสุดเท่ แต่เส้นผมหรือขนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้าเยอะเกินไปก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับ ต้องใช้เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่ง เพราะคงไม่ดีแน่ถ้าจะปล่อยให้ปลารกรุงรัง แต่เรื่องแบบนี้อย่าไปใช้มีดโกนเชียวนะครับ เพราะถ้าคุณไม่ใช่บอนฮาร์ดแล้วก็พลาดขึ้นมาคือร้องจากแน่นอน ควรจะใช้นวัตกรรม SAFETECH ไม่บาดไม่คัน ใช้เสร็จล้างน้ำได้เลยกันน้ำ 100%และล้างเครื่องเล็มขนเสร็จแล้วก็อย่าลืมล้างตัวเองให้สะอาดครับ แต่สบู่ทั่วไปเนี่ยอาจจะใช้แล้วไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรนะ แอดเลยใช้ไข่คลีนเซอร์ น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้น อ่อนโยนไม่แพ้ ไม่ทำให้ระคายเคือง ใช้แล้วสะอาดสะอาดด้วยกรด salicylic acid หรือ BHA ลดการสะสมของแบคทีเรียต้นตอการเกิดกลิ่น แถมใช้แล้วรู้สึกชุ่มชื้นนานเป็นวันๆเลยครับ และที่แอดชอบที่สุดก็คือตัวคลีนเซอร์เนี่ยกลิ่นมันดีๆครับไม่ฉุน เขามีให้เลือก 2 ตัวก็คือตัวแรก Relaxing Warm เห็นเขาว่ามันทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะ แต่ส่วนตัวแอดว่าอากาศเนี่ยมันร้อนจนจะปิ้งไข่แอดสุกได้อยู่แล้ว แอดก็เลยชอบตัวนี้มากกว่าครับ Refreshing Cool สูตรนี้เย็นนิดๆครับ ใช้ตอนร้อนๆแล้วสดชื่นมาก ใช้หมดไปแล้วครับ ไม่รู้กี่ขวดต่อกี่ขวดก็จะต้องสั่งมาใหม่แล้วล่ะ และในวันที่ 12 12 นี้ ทางไข่เขาก็จัดโปรพิเศษให้กับแฟนช่อง Fan Faction Studio ลดส่งท้ายปี ไข่ trimmer ราคาเพียง 1,491 บาท และก็อย่าลืมไข่คลีนเซอร์ขวดละ 199 บาท 2 แบงค์แดงมีทอน รวมถึงมีแพ็คคู่ไข่ trimmer และไข่คลีนเซอร์ ราคา 1,666 บาท ลิงก์และรายละเอียดอยู่ใต้คลิปครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดทีเดียว ซีซั่นนี้เนี่ยเขาแบ่งโครงเรื่องออกเป็น 3 ส่วนเท่าๆกันครับ ส่วนแรกก็ให้ screen time กับคณะเดินทางของแกรอล ส่วนที่2เนี่ยเป็นของเยนนิเฟอร์ที่พยายามเป็นผู้นำเหล่าผู้วิเศษ และส่วนที่3เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบจะว่า dark ก็ไม่เชิงนะ ของซีรีกับแก๊งโจร The Rats ทั้งหมดต้องฝ่าฟันความโกลาหลของสงคราม ที่ทวีความรุนแรงขึ้นในมหาทวีป และผลกระทบของการต่อสู้ที่เกาะทาเนส ก็คือใช้โครงเรื่องแบบ Baptism of Fire เลยครับ และพอเขาให้ตัวเอกทั้ง 3 คนเดินทางแยกกันตลอดซีซั่น มันก็ช่วยให้เราได้เห็นความเป็นไปของหลาย ๆ ฝ่ายในมหาทวีป แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยแอดก็ว่าโครงเรื่องของซีซั่นนี้เนี่ยก็ไม่ได้ดูสเปซสปะ เท่ากับซีซั่นที่ผ่านมา ดูกระชับแล้วก็มีจุดโฟกัสมากขึ้น ก็น่าจะเพื่อปูทางไปสู่ซีซั่นที่ 5 ซึ่งเป็นซีซั่นสุดท้าย เนื้อเรื่องของฝั่งแกรอเนี่ย ถ้าดูดีๆ ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ โดยเฉพาะตอนที่สร้างความสัมพันธ์ในมิติใหม่ๆกับยัสเกีย มิวา โซทัน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคาเฮีย ซึ่งขอบอกว่าในซีซั่นนี้ได้กลายเป็นตัวละครที่ตรงตามนิยายต้นฉบับสักที รวมถึงสมาชิกหน้าใหม่อย่างแวมไพร์เรจีส ซึ่งถ้าใครเคยอ่านนิยายหรือว่าดูคลิปของแอนนิกมาเนี่ยก็จะรู้ว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมาก เป็นยอดคนดีที่ไม่ใช่คน
Lecture.
ในซีรีส์นี้เนี่ยแอนนิกเข้าใจนะครับว่าการที่ลอเรนซ์ฟิชเบิร์นมารับบทเรจิสเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับภาพลักษณ์ที่หลายคนวาดไว้ในหัว จริงๆก็ไม่ตรงกับที่แอดวาดไว้ในหัวด้วยแหละ และจนถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ยังหวังให้ทีมงานเลือกนักแสดงที่แตกต่างจากต้นฉบับน้อยกว่านี้ แต่ Laurence Fishburne ก็คือ Laurence Fishburne ครับ แอดนิกว่าคุณภาพการแสดงและเสน่ห์ของนักแสดงคนนี้เนี่ยก็ยังไปกันได้กับบทบาทของหมอและนักปรัชญาผู้รอบรู้อย่างเรจิสที่คอยเป็นเหมือน mentor ที่ช่วยเปิดใจแกรอให้ยอมรับอะไรใหม่ๆ ขณะที่เขาออกเดินทางตามหาซีรี เหมือนเป็นการปูทางแบบไกลๆ ให้เลียมเนี่ยได้กลายเป็นแกรอเวอร์ชั่นใหม่ ที่เป็นหมาป่าเดียวดายน้อยลง และก็แสวงหาความเป็นกลุ่มมากขึ้น เหมือนกับแกรอในช่วงหลังๆของนิยาย จนไปจบที่ฉากตอนท้ายที่แอดว่าดีมากๆเลยครับ กับการต่อสู้บนสะพาน ระหว่างชาวแดนเหนือและนิฟการ์ดที่พวกของแกรอได้เข้าไปมีส่วนร่วม จนทำให้เขาได้รับการอวยยศเป็นอัศวินจากราชินีเมฟ กลายเป็นเซอร์แกรอแห่งริเวียตัวจริง ไม่ได้แค่เคลมลอยๆ เหมือนที่ผ่านมา ฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่เท่และก็ทรงพลังมากๆในนิยาย ที่จะลากแกรอเข้าไปจมปลักกับความขัดแย้งของมนุษย์มากยิ่งขึ้น สรุปก็คือส่วนอื่นเนี่ยจะแย่จะดียังไง แต่ผมชอบเนื้อเรื่องส่วนของแกรอมากที่สุดครับ ทำไมนับพวกฉาก musical ประหลาดๆที่ไม่เข้ากับโลก Witcher ที่ใส่มาทำไมก็ไม่รู้ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับ ดีจนเป็นข้อพิสูจน์ได้เลยว่า ถ้าเกิดทีมงานเขาต้องการเขียนบทตามเนื้อหาในหนังสือแล้วก็ทำได้แน่นอนครับ และตัวซีรีส์มันก็คงจะไม่โดนกระแสแง่ลบอย่างที่ผ่านมาแน่ๆ แต่ทำไมก็ไม่รู้นะครับ พวกเขากลับเลือกที่จะทำสิ่งที่แตกต่างออกไป และพอพูดถึงสิ่งที่แตกต่างออกไปเนี่ยก็ต้องพูดถึงเนื้อเรื่องส่วนของเยนนิเฟอร์ ซึ่งเป็นเส้นเรื่องที่โผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยสุดๆ กับการให้บทเย็นได้ทำหน้าที่รวบรวมผู้วิเศษที่รอดชีวิต เพื่อตอบโต้แผนการของวิลเกอร์ฟอร์ด นำไปสู่การต่อสู้ระหว่างนักเวทที่ปราสาทมอนเตคาโว ซึ่งไม่มีในนิยายนะครับ และพอสู้จบมันก็ไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนเท่าไหร่ เพราะคนตายกันเป็นเบื่อ แถมเอาวิซิเมียมาฆ่า แต่วิลเกอร์ฟอร์ดก็ยังหนีไปได้ จนต้องนับหนึ่งกันใหม่หมด ทีมสร้างเขาก็พยายามนะโยงเหตุการณ์นี้ไปกับการก่อตั้งสภาผู้วิเศษหญิง หรือ Lodge of Sorceresses แต่ดูเหมือนใส่เรื่องนี้เนี่ยมาเป็นติ่งห้อยท้ายเฉยๆครับ เพื่อโยงเรื่องเข้ากับเนื้อหาในนิยาย ส่วนที่เขาเน้นจริงๆเนี่ยเห็นจะเป็นฉากต่อสู้ และตัวละครใหม่ที่สร้างขึ้นสำหรับซีรีส์ ซึ่งเราก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ เช่นคนแคระหญิงที่ไม่น่าจะใช่นักเวท แต่สามารถทุบค้อนให้เกิดการระเบิดของเวทมนต์ได้ ถ้าเกิดแอนนี้เข้าใจไม่ผิดนะครับ มันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ และแล้วก็มาถึงเส้นเรื่องที่ 3 ของซีซั่นนี้ครับ นั่นก็คือเรื่องของซีรีและก็กลุ่ม Rats ซึ่งน่าจะมีคนไม่ชอบกลุ่มนี้กันเยอะมาก ส่วนตัวแอนนี่ก็ไม่ค่อยชอบพวกนี้ครับ มาตั้งแต่ตอนที่อยู่ในนิยายแล้ว มาในซีรีส์ก็เฉยๆครับ ค่อนข้างไปทางไม่ชอบเหมือนกัน แต่ด้วยเหตุผลคนละแบบกับในนิยายครับ ในนิยายเนี่ยแอนไม่ชอบพวกนี้เพราะว่ามันโจรชัดๆเลยครับ โจรแบบโจรถ่อยเลยอะหลายๆคนนี่ปล้นแล้วก็ฆ่าเพราะว่าเหตุผลเห็นแก่ตัวล้วนๆ ไอ้ที่สร้างภาพว่าปล้นคนรวยไปช่วยคนจนแบบโรบินฮูดเนี่ยก็คือ ฉากบังหน้าครับไม่ให้ตัวเองโดนซิลเฉยๆ และช่วงเวลาที่ซีรีอยู่กับพวกนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่นางตกต่ำที่สุด มีส่วนร่วมในการฆ่าคนแล้วก็จับคนมาทรมานแบบจริงจัง กลายเป็นคนโหดร้าย สมชื่อฟาวก้าเลย ส่วนพวกแรดในซีรีส์เนี่ยเกือบจะเป็นโจรคุณธรรมไปจริงๆเลยครับ พวกเขาเคยเป็นเหยื่อที่บอบช้ำจากสงครามนิลฟการ์ด และตัวซีรีส์ก็เน้นให้พวกนี้เป็นเหมือนครอบครัว ที่ช่วยกันเอาชีวิตรอด ในมหาทวีปที่กำลังมีสงคราม เรื่องบัดซบทั้งหลายที่พวกนี้ทำเนี่ยก็เลยดูเหมือนจะพอยอมรับได้มากกว่า เอาจริงๆก็น่าเห็นใจพวกนี้อยู่บ้างแหละครับ แต่ถึงแม้แอดจะไม่ชอบ The Rats ในนิยายเพราะมันเป็นพวกสันขวานจัดๆเลย พวกนั้นเนี่ยอย่างน้อยก็ยังดูเข้ากับโลกที่โหดร้ายของ Witcher มากกว่า และในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างซีรีกับมิสเตอร์ก็ อาจจะตรงตามนิยายนะ แต่ซีรีส์ก็เขียนบทให้มันเป็นไปในทางโรแมนติกครับ และก็เป็นความสัมพันธ์แบบครอบครัว มากกว่าการตกกระไดพลอยโจรไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบเอาเปรียบ ในยามที่จิตใจกำลังเปราะบาง แบบที่ซีรีเจอในนิยาย ดังนั้นสรุปให้เลยครับ ถ้าเกิดคุณไม่ชอบตัวละครแนวโรบินฮูดคุณจะรู้สึกรำคาญไอ้พวกนี้แน่นอนครับ แต่ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบพวกแรด หลายๆ คนนี้ก็น่าจะยอมทนกับเส้นเรื่องของพวกนี้ไปจนจบ เพราะมันจะนำเราไปเจอกับตัวละครที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ซีรีส์นี้สร้างมา นั่นก็คือ Leo Bonhart ซึ่งเป็นตัวละครที่แอดชอบมากครับ มาตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้อ่าน Baptism of Fire Tower of the Swallow และก็ Lady of the Lake ก็จะมีตัวร้ายไหนครับที่เท่ไปกว่านักล่าค่าหัวสุดโหด ที่โด่งดังจากการฆ่า Witcher และก็เอาเหรียญตรามาห้อยคอเป็นของที่ระลึก หมอนี่เป็นตัวละครสำคัญที่จะกลายเป็นเหมือนอสุรกายที่ซีรีหวาดกลัว ถือว่าเป็นศัตรูคู่แค้นแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นเหมือนอาจารย์ครับ ที่ทำให้ซีรีมีพัฒนาการทั้งตัวละครมากขึ้น และพอผมได้ยินว่าชาโต้คอปลีเขาถูก cast มารับบทนี้ บอกเลยว่าแอบประทับใจอยู่นะ เพราะพี่แกเนี่ยเป็นหนึ่งในนักแสดงคนโปรดของผมเลย เล่นบทตัวร้ายเจ๋งๆมาหลายตัวครับ เจ๋งสุดก็นี่เลยครับ Agent ครูเกอร์จากเอลิเซียม ที่เขาเป็นทหารรับจ้างที่โคตรจะคลั่งเลยครับ โหดร้ายแล้วก็มีอารมณ์ขันแบบ dark ๆเป็นคนโรคจิตที่รายชื่ออาการผิดปกติทางจิตของพี่แกนี่ยาวเป็นหางว่าวจนเหมือนกับหนังตลกล้อเลียน เล่นฆ่าแล้วก็ทรยศทุกคนเพื่อความบันเทิงส่วนตัวล้วนๆ และตัวละครบอนฮาร์ที่แกเล่นเนี่ยก็ทำให้ผมนึกถึง Agent ครูเกอร์เดะเลยครับ ก็คือเป็นนักรบที่บ้าแล้วก็ซาดิสเล็กน้อย จริงๆก็ไม่น้อยแหละ แต่ก็ดูเท่สุดๆ ตอนโผล่มาในช่วงท้ายนี่อย่างโหด จัดการตามล่าแล้วก็สังหารหมู่แก๊งแรดของซีรีจนตายเรียบทั้งแก๊ง ก่อนที่จะจับตัวนางไปเหมือนในนิยาย และก็ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าซีซั่นนี้เนี่ยเขาทำฉากต่อสู้ได้โหด และก็เท่กว่าซีซั่นก่อนๆพอสมควร โดยเฉพาะฉากที่มีพี่บอนฮาร์ดอยู่ จนถึงตอนนี้เนี่ยทั้งนักวิจารณ์และก็แฟนๆส่วนใหญ่ ต่างก็มองว่าทีมงานเนี่ย cast คนมารับบทนักล่าค่าหัวคนนี้ได้ perfect มาก เป็นส่วนที่ดีที่สุดของซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้ และถ้าว่ากันในแง่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวเนี่ย ผมคิดว่าบอนฮาร์ดเนี่ยตรงตามที่ผมจินตนาการไว้เกือบจะ 100%เลยครับ อาจจะเป็นตัวละครที่ตรงกับต้นฉบับมากที่สุด ในบรรดาตัวละครที่ซีรีส์นี้สร้างมาแล้วก็ได้ ไปไปมาๆเนี่ยจะตรงยิ่งกว่าแกรอเองซะอีก แต่ถ้าเทียบกันในแง่ของนิสัยใจคอแล้วก็คงต้องบอกว่าบอนฮาร์ดของชาโต้คอปลีเนี่ยอาจจะบ้าเกินไปหน่อยครับ และก็อาจจะตลกเกินไปนิดเมื่อเทียบกับ Leo Bonhart ในนิยาย ในนิยาย The Witcher Saga Leo Bonhart เนี่ยเป็นนักล่าค่าหัว อดีตทหารอาชีพจากแคว้นเอบบิงของจักรวรรดินิฟการ์ด มีชื่อเสียงในด้านความเป็นมืออาชีพ ค่าจ้างที่แพงหูฉี่ และก็นิสัยรักการทำงานครับ ซึ่งงานของแกก็คือการตามล่าและฆ่าคนแบบโหดเหี้ยม เป็นพวกซาดิสที่ในนิยายถูกว่าจ้างโดยคนสองคน คนหนึ่งก็คือสเตฟานสเกเลนที่จ้างเขาให้มาฆ่าซีรี ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือบารอนแห่งคัสเดที่สั่งให้เขามาจับตัวนางไปเป็นๆโทษฐานทำร้ายลูกสาวของเขา ส่วนในซีรีส์เนี่ยสเกเลนเป็นคนจ้างเขามาครับ เพื่อตามหาซีรีตามเป้าหมายของจักรพรรดิเอเมีย Bonhart ในนิยายถูกบรรยายว่าเป็นบุคคลที่โหดเหี้ยมที่สุดคนหนึ่งในมหาทวีป แต่ถึงซีรีส์จะแสดงให้เราเห็นแบบเต็มตาเลยครับว่าเขาฆ่า Witcher ได้ยังไง ในนิยายเนี่ยชื่อเสียงของการเป็นนักฆ่า Witcher ของ Bonhart เนี่ยถูกเล่าแบบอ้อมๆครับผ่านเหรียญตรา Witcher 3อันที่เขาห้อยคออยู่ เราก็เลยไม่รู้ว่าหมอนี่เนี่ยสรุปแล้วสู้กับ Witcher แล้วก็เอาชนะมาได้ยังไง ในแง่รูปร่างหน้าตา Bonhart เป็นคนสูงชะลูด ตัวผอมเหมือนกับซากศพ และก็มีหนวดเคราสีเทายาวเฟิร์ม ซึ่งเป็นลุคที่ตรงกับบอนฮาร์ดของชาโต้คอปลีมาก ยกเว้นแค่อย่างเดียวครับ คือดวงตาที่ในนิยายบรรยายไว้ว่าดวงตาของเขาเนี่ยเป็นดวงตาที่เย็นชา ไร้อารมณ์ มันก็ถูกเปรียบกับตาของปลา เพราะพี่แกไม่มีคิ้ว ไม่มีขนตา ตาก็เลยเป็นเหมือนแค่ลูกบอลน้ำที่มีก้อนหินสีดำจมอยู่ด้านใน เป็นอะไรที่ซีรีเนี่ยกลัวยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ในซีรีส์เนี่ยเราจะได้เห็นเขาชอบพูดติดตลกกับคนอื่น แล้วก็เล่นมุกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา บางทีก็เต้นรำแบบบ้าๆบอๆ ขี้เล่นระหว่างการต่อสู้ อย่างกับเล่นละครเวทีอยู่คนเดียว ซึ่งก็ฮาดีละครับ แต่ในหนังสือเนี่ยเขาเป็นมืออาชีพเต็มตัวครับ ดูสุขุมกว่านี้ และถ้าเกิดใครอยากเห็น Bonhart เวอร์ชันที่ตรงกับตัวหนังสือมากกว่า ผมขอแนะนำให้ไปดูหนังภาคแยก The Rats ครับ ซึ่งเข้าใจนะว่าคนส่วนใหญ่ไม่น่าจะอยากดู แต่เชื่อเถอะครับว่า Bonhart ในเรื่องนั้นเนี่ยดูน่ากลัวจริงจัง เพราะนอกจากจะเป็นนักรบที่น่ากลัวแล้วเนี่ยยังเป็นเหมือนมาเฟียที่น่าเกรงขาม เพราะเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของชายผู้มีอำนาจอย่างฮูเวนาเกล ซึ่งเป็นเจ้าของลานประลองที่เมืองแคลมอนในเอฟบิง ในเรื่อง Rats เนี่ยทุกฉากที่ Bonhart ปรากฏตัว จะทำให้บรรยากาศมันมาคุมืดมนลงแบบทันตาเลยครับ และถ้าเกิดในซีซั่นถัดไปเนี่ย Bonhart ยังคงความนิ่งแบบนี้ไว้ได้ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเข้ากันได้ดีกับเรื่องราวใน Tower of the Swallow และ Lady of the Lake ที่ Spoiler Alert เลยครับ ที่ Bonhart เขาจะมีความสัมพันธ์แบบกึ่งศัตรู กึ่งครูกับซีรีเพราะเดี๋ยวเขาจะจับซีรีเป็นทาสครับ แล้วก็ทุบตีนาง จับยัดยา fisstech จนติดงอมแงม แถมยังบังคับให้นางต่อสู้ในลานประลองที่แคลมอน เพื่อความบันเทิงของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนคนช่วยฝึกแบบอ้อมๆครับ ให้ซีรีรู้จักต่อสู้ในวิธีใหม่ๆ แล้วก็ยังอันนี้สำคัญมากนะครับ เป็นคนซื้อดาบซีรีเอลหรือดาบนกนางแอ่น ซึ่งเป็นดาบประจำตัวสุด iconic ของซีรีให้นางใช้ด้วย ซึ่งก็แน่นอนล่ะครับว่านางจะใช้ดาบเล่มนี้ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับ Bonhart ในตอนจบของ Lady of the Lake สรุปในสรุปครับ แม้ว่าการเปลี่ยนตัวนักแสดงแกรอเนี่ยจะยังคงเป็นประเด็นที่เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่ Netflix The Witcher ก็ได้ใช้ซีซั่น 4 ในการเปิดตัว Leo Bonhart ได้อย่างน่าขนลุกสมบูรณ์แบบ ชาโต้คอปลีเนี่ยได้ใจแฟนๆ ไปเต็มๆครับ เป็นเดอะแบกทั้งซีซั่นเลยก็ว่าได้ทำให้การเล่าเรื่องเนี่ยมันมีน้ำหนักแล้วก็สร้างอารมณ์ร่วมได้เยอะขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนทำซอยจุพวกแรดเนี่ยน่าจะอินกันสุดๆเลยครับคนดู ก็ถือเป็นการประเดิมบทบาทอย่างยิ่งใหญ่ของตัวร้ายที่น่ากลัวที่สุดตัวหนึ่งในนิยาย และกำลังจะมีบทบาทที่สำคัญยิ่งขึ้นในซีซั่นหน้า ซึ่งเป็นซีซั่นปิดฉากโปรเจกต์นี้อย่างสมบูรณ์ ผมก็ได้แค่หวังละครับว่าเขาจะทำเส้นเรื่องตามนิยายแบบนี้ต่อไป และก็หัดลดละเลิกไอ้ของไม่จำเป็นให้น้อยลงไปอีก ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อไปของ Fans Faction Studio และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เลี้ยงกาแฟแอนนิกและทีมงานได้ ที่ด้านล่างนี้เลยครับ สำหรับวันนี้แอนนิกต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ